สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ทางเทคนิคก็จะมาบอก สอง เคล็ดลับใน Google Chrome นะคะ ที่พอทำแล้วก็จะสามารถป้องกันมือถือของคุณจากการโดนแฮ็กได้ค่ะ ในปัจจุบันนี้หลาย ๆ เว็บไซต์เนี่ยก็จะหลุดข้อมูลของเราแล้วก็ leak password ของเรานะคะนำไปสู่การแฮ็กได้ และการที่เราดาวน์โหลดอะไรบางอย่าง ก็สามารถนำไปสู่ไวรัสได้เช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้น สอง เคล็ดลับนี้จะช่วยคุณจากการโดนแฮ็กได้ง่าย ๆ เลยค่ะ อย่างแรกกดเข้าไปใน Google Chrome นะคะ หลังจากนั้นกดไปที่จุด สาม จุดด้านบนค่ะ กดไปที่การตั้งค่าค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ กดเข้าไปที่ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยค่ะ ตรงนี้เราจะเลื่อนลงมาอีกค่ะ แล้วกดที่ Safe Browsing ค่ะ อันแรกที่เราจะทำก็คือเปลี่ยนจากการปกป้องแบบมาตรฐานขึ้นไปเป็นการปกป้องที่ปรับปรุงแล้วนะคะ แล้วก็ย้อนกลับออกมาค่ะ เป็นเคล็ดลับที่สอง ย้อนกลับไปอีกนะคะ แล้วเราก็จะกดเข้าไปที่การตรวจสอบความปลอดภัยค่ะ ตรงนี้เราจะกดตรวจสอบเลยนะคะ แล้วก็รอค่ะ ตรงนี้ Google ก็จะบอกเราว่ามีเว็บไซต์ไหนได้เอาข้อมูลของเราไปหรือเปล่าค่ะ แค่ทำสองอย่างนี้ก่อนที่มีอะไรจะเอาข้อมูลของคุณไป Google ก็จะส่งข้อความมาหาคุณแล้วก็เตือนคุณว่าคุณกำลังจะโดนแฮ็กค่ะ และคุณก็จะสามารถป้องกันมันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ